นี่ครับมาถึงเดีนสิริกิจแล้วครับนี่ครับเลาะม่น้ำนาน,นะัะหน้าเรียนเิริกิจนะครับข้างหน้านี่ก็จะเป็นสะพานข้ามม่น้ำหนานก ก็ห่มมะห่มเลยครับกัะเย็นนะครับลมพัดลมพัดแรงครับว่าเป็นหกล้อสมัยก่อนครับของใสผมขัดข่วนไปแล้วคนนกึกหม่เนก็ดิ่งเบยยอดเลยครับนี่ครับแหน้าีเขียวหน้าดูครับ ยาวปะมาณ0เมตรถงหรือเล่าเก้ก็ขับมาโอ้หลายปีแล้วผมก็ไม่ต่ำ50ปีนะรถคันนี้ผมเคยขึ้นเลยนะครับาว่าตอนสมัยเรียนก็เคยขึ้นอยู่เป็นสองแยวแบบสี่ล้อครับ ดังค่าครับเป็นรถบงุสูงแบนเลี้ยงองตัวน่าเกลียดนะบบองหันี้ก็จะเป็นจติดต่อท่าปลาคือท่าปลากับคือนังค่า you